เปิดวิดีโอด้วยเสียงบรรยากาศของลม เสียงเครื่องยนต์และมอเตอร์ไซค์กำลังแล่นบนถนนโล่ง ก่อนจะค่อยๆ เปลี่ยนมาที่ภาพรถ Yamaha YZF-R3 สีที่โดดเด่นประจำปีล่าสุด ต่อด้วย intro คุ้นเคยของช่องแบบเรียบง่าย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride with T ช่องที่พาทุกคนไปเจอกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวจริงใช้งานจริงและให้ข้อมูลเรื่องราคาสเปคและประสบการณ์ใช้งานแบบจัดเต็มเหมือนเดิม วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถสปอร์ตคลาส สามร้อยซีซี ที่เรียกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่สุดในไทยและทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวน้ำหนักเบาขี่ง่ายแต่ให้feeling ที่ใกล้เคียงรถแข่งอย่างน่าประทับใจ นั่นก็คือ Yamaha YZF-R3 ก่อนอื่นขอให้ทุกคนจินตนาการถึงเส้นทางยามเช้าบนทางเรียบยาวๆ หรือโค้งสวยๆ ในต่างจังหวัดและคุณกำลังได้ยินเสียงเครื่องยนต์สองสูบหมุนลื่นไหล พร้อมรอบที่กวาดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เสียงท่อที่ไม่ดังจนเกินไปแต่ให้ความกระชับแบบรถสปอร์ตแท้ๆ นี่แหละคือเอกลักษณ์ของ R3 ที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองขี่ พูดถึงดีไซน์ภายนอก Yamaha YZF-R3 มาพร้อมสไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ หก ตั้งแต่ไฟหน้าแบบแยกสองฝั่งช่องดักลมตรงกลางและแฟริงที่คมชัดไล่ตั้งแต่หัวจรดท้ายความโฉบเฉี่ยวของตัวรถไม่ได้มาแค่จากความสวยงาม แต่มาจากการคำนวณด้านอากาศพลศาสตร์ เพื่อทำให้รถมีความเสถียรเวลาขี่ที่ความเร็วสูง ซึ่งใครที่เคยลองปิดคันเร่งเต็มๆบนทางโล่งจะรู้เลยว่า R3 มีความนิ่งกว่ารถซิงเกิลหรือรถแนว naked พอสมควร ตัวแฟริงด้านหน้าออกแบบให้ลู่ลม และเมื่อนั่งในท่านอนก้มแบบสปอร์ต จะช่วยให้ร่างกายคนขี่โดนลมน้อยลง ทำให้ไม่เหนื่อยง่ายเวลาเดินทางไกล หรือขี่ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงชั่วโมง นอกจากนี้ในรุ่นใหม่ยังมีสีสันที่สวยขึ้นกว่าเดิม ทั้งสีน้ำเงิน สีดำ และสีพิเศษที่ออกในแต่ละปีโดยเฉพาะสีเมทัลลิกที่สะท้อนแสงในแดด ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนนอย่างมาก มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง Yamaha YZF-R3 ใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญที่สุดของรุ่นนี้ เพราะเครื่อง สอง สูบให้สมดุลความนุ่มนวลและรอบปลายที่กวาดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่สะดุดในขณะที่เครื่องเดี่ยว ซีซี ใกล้เคียงอาจมีแรงบิดต้นจัดแต่ปลายหมดเร็วกว่า เวลาขี่ R3 คุณจะรู้สึกว่าแรงมาแบบเรียบง่าย ถึงแม้จะไม่แรงเท่ารอเรือถอถุง สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย ซีซี แต่ก็เพียงพอสำหรับการวิ่งบนทางไกล และสนุกมากเวลาลากรอบออกโค้งเสียงเครื่องยนต์รอบกลางไปจนถึงปลายทำให้รู้สึกเหมือนกำลังควบคุมรถสปอร์ตของจริง กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง แรงม้าซึ่งถือว่าเหมาะสมมากสำหรับผู้เริ่มต้นสายสปอร์ต ไปจนถึงคนที่ขี่ระดับกลางๆที่ต้องการรถที่ควบคุมง่ายไม่ดุเกินไป เมื่อคุณเปิดคันเร่ง R3 จะตอบสนองรวดเร็วทันใจแต่ไม่ได้กระชากจนเป็นอันตรายคนตัวเล็กหรือผู้หญิงก็สามารถขี่ได้ เพราะน้ำหนักรถค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับสปอร์ตคันอื่นที่มีแฟริงเต็มแบบนี้ น้ำหนักโดยรวมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ซึ่งจัดการได้ง่ายเวลาเลี้ยวลอดรถหรือขี่ช้าๆในเมือง เรื่องตำแหน่งท่านั่งก็เป็นจุดที่หลายคนชอบ เพราะไม่ก้มสุดแบบ อาร์ หก หรือ อาร์ หนึ่ง แต่ให้ความสปอร์ตพอดีพอดียังคงขี่ในเมืองได้สบายไม่เมื่อยข้อมือเร็วเกินไปแฮนด์จับใต้แผงคอแต่ไม่ได้ต่ำจนลำบากทำให้ r3 เป็นรถที่ใช้ได้ทั้งขี่ชิลขี่ทำงานขี่ออกทริปหรือขี่ซิ่งในยามเช้าความหลากหลายแบบนี้ทำให้หลายคนเลือก r3 เป็นรถคันแรกในสายสปอร์ต full fairing ช่วงล่างด้านหน้าให้โช้คหัวกลับ upside down จาก เค วาย บี ซึ่งทำให้รถมีความแม่นยำเวลาหักเลี้ยว น้ำหนักรถลงล้อหน้าได้มั่นคงเวลาขี่เข้าโค้งที่ความเร็วสูงจะให้ความรู้สึกมั่นใจ และดูดซับแรงสะเทือนในระดับที่ดี ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับ preload ได้ ช่วยให้ตั้งค่าตามน้ำหนักตัวหรือสไตล์การขี่ของแต่ละคน ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเดี่ยวขนาดใหญ่ พร้อม เอ บี เอส ซึ่งถือว่าสำคัญมากในการขี่รถสปอร์ต เพราะเวลาต้องเบรกฉุกเฉินหรือถนนลื่น เอ บี เอส จะช่วยป้องกันล้อล็อกและทำให้ควบคุมรถได้ดีกว่าเดิม เบรกหลังเองก็ให้feeling การเหยียบที่พอดี ไม่ไวเกินไปไม่ทื่อเกินไปเหมาะกับผู้เริ่มต้นอย่างมาก มาถึงเรื่องความรู้สึกเวลาขี่จริง r3 เป็นรถที่ยิ่งขี่ก็ยิ่งสนุกยิ่งลากรอบก็ยิ่งมันเสียงเครื่องยนต์สองสูบของ Yamaha มีเอกลักษณ์ที่ลื่น และแน่นไม่สั่นมากและไม่สั่นที่แฮนด์เวลาวิ่งเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อดีอย่างมากเมื่อเทียบกับรถ ซี ซี ใกล้เคียงบางรุ่นที่เครื่องสั่นแรงกว่านี้ การออกตัวจากทางหยุดนิ่งถือว่าทำได้ดี แม้จะไม่พุ่งแรงแบบ สี่ร้อย ซีซี แต่ก็ให้feeling ที่มั่นคงและควบคุมง่าย คนใหม่ขี่ก็ไม่ตกใจคนเก่าขี่ก็ยังสนุก ขี่ในเมืองก็ถือว่าดีมากตัวรถไม่ร้อนจนเกินไปแม้จะใช้ในวันที่จราจรแน่น และพัดลมหม้อน้ำทำงานแบบไม่ทำให้รู้สึกเสียความสบายเกินไป แม้จะติดไฟแดงนานๆเสียงพัดลมไม่ได้ดังรบกวนมากนัก ส่วนเวลาเลี้ยวกลับรถหรือซอกแซกในเมือง รถมีความคล่องแคล่วกว่าที่หลายคนคิด เพราะน้ำหนักเบาและแฮนด์อยู่ตำแหน่งที่ดี บริหารได้ง่าย ด้านการเดินทางไกล r3 ทำคะแนนดีมากท่านั่งเหมาะสำหรับวิ่งยาวๆช่วงหน้า fairing ช่วยบังลมทำให้ไม่ล้าจนเกินไปรถนิ่งที่ความเร็วสูงแบบไม่ต้องใช้แรงประคองมาก ใครชอบออกทริป สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อวัน r3 คือคู่หูที่เหมาะสมมากทางด้านความสบายความประหยัดและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง พูดถึงค่าน้ำมันกันบ้างอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร L ซึ่งถือว่าประหยัดสำหรับรถสปอร์ตพิกัดนี้ ถ้าใช้ความเร็วคงที่ในทางไกลสามารถทำได้มากกว่านั้นอีก ทำให้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนประหยัดกว่าที่หลายคนคาดไว้มาก ราคาจำหน่ายในประเทศไทย Yamaha YZF-R3 อยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับศูนย์แต่ละจังหวัดและสีที่เลือก ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเครื่องยนต์ สอง สูบช่วงล่าง ยู เอส ดี ดีไซน์ระดับเดียวกับรถแข่งและคุณภาพโดยรวมของ Yamaha ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่า service ไม่แพงจนเกินไป ปิดท้ายของวิดีโอในวันนี้ r3 เป็นรถสปอร์ตที่เหมาะกับคนที่ต้องการสัมผัสความเป็นสปอร์ตตัวจริงแต่ยังอยากได้การควบคุมที่ง่าย feeling ขี่สนุกไม่ดุเกินไปและใช้งานได้หลายสถานการณ์มันคือรถที่เหมาะทั้งมือใหม่มือกลาง หรือคนที่อยากมีรถ full fairing สักคันไว้ใช้ออกทริปหรือขี่เล่นในวันว่าง ใครที่กำลังมองหารถที่สวยเท่ขี่ง่ายและให้เสียงที่ไพเราะ r3 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในคลาสนี้อย่างไม่ต้องสงสัย